อยากเล่น carry จังเลยอ่ะ joker ไป ตัวโกงตัวเนี้ยไม่เล่นไม่ได้ เมื่อไหร่จะมีแฟนเหมือนเพื่อนเลยครับ ชิบหายแล้วมีแฟนเหมือนเพื่อน แฟนคนเดียวกัน เอ้ย ฝั่งนู้นมันหยิบสนิทมาเว้ย <laughs> เราห้ามแพ้นะเกมเนี้ย เราจะโดนสนิทปลอมตบไม่ได้เลยครับ อันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่เลยโดนสนิทปลอมตบนี่สนิทปลอมทำยังไงไม่ให้หัวร้อนทำใจครับผม เอ้ยเป็นไงเต็มหน้าครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ เจ็บเจ็บอะครับ ยังไงเจ็บเจ็บ เอาเปล่า เอาเปล่าเราอะ โอ้โห <laughs> ไปกินข้าว มันหาว่าลุงหิวเว้ย ลุงดูหิวตรงไหนวะ ไม่เห็นจะหิวเลยเนาะเมื่อกี้ ใครดูก็รู้ว่าลุงไม่หิว มันใส่ความ joker ว่ะ มันหาว่าลุงหิว มันหาว่าลุงไปกินข้าวซะ เป็นยังไงอะครับลาดนกได้อะนะ มันเป็นนกของพี่นะ ใครก็แย่งไม่ได้ เป็นไง ฝันดีครับน้อง <laughs> มันดูห้าวๆเนาะไอ้เทลเนี่ยนะ ลุงพิมพ์กลับไปดีมั้ยอุ้ยหิวข้าว อยากกินข้าว อะไรสนิทเอาหรือเปล่าเราอะ โอ้ยมันเอามันเอามันเอา เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เอเทลอยู่ไหนนะ เอ้ยกลับบ้าน อุ้ยกลับบ้าน <laughs> เฮ้ยพวกเรา เกมนี้แพ้ไม่ได้นะจ๊ะ มันต้องด่าลุงไก่แน่เลยถ้าลุงแพ้อะเทลอนาถเทลอนาถ โอ้ยหลับอีกแล้ว อุ้ยฝันดีครับน้อง <laughs> ฝันดีนะน้องเทล ปากดีอะเราอะหิวข้าวไว้แหละ เอากะเพราไปกินสักหนึ่งจานไหม ยกโดนมีศพ เอาหลับอีกแล้วเทล หิวข้าวไหมล่ะเราอะไข่เจียวสักหนึ่งจานไหม เอาโจ๊กหมูไปกินไหมล่ะ อุ้ยตรงกลางไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เรียบร้อยนะฮะ เอ้ยมาว่ะ <laughs> joker อย่างมา โดน joker ปิดบัญชีอีกแล้วครับ หิวข้าวจังเลยครับ หิวข้าวก็ไปกินข้าวนะ เรียบร้อยอะครับ ฝันดีครับน้อง <laughs> เออ นั่นแหละ dominating เทลมันโดนลุงไปกี่ตัว โอ้6ตัวนะ <laughs> หิวข้าวจังเลยเทล อยากกินไข่ต้ม บอกเลยแซวยันจบเกมนะ แต่เกมนี้เราห้ามแพ้นะ เดี๋ยวโดนด่าว่าไก่ เกมนี้ห้ามแพ้นะ โดนด่าว่าไก่ ไอ้พวกนี้มันปากแซบอยู่แล้ว เวลาจะชนะมันจะปากแซบ อะไรโอมา เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ ยังไง หยานก็เปรี้ยวนะ หยานก็เปรี้ยวนะครับ โดนไป double kill <laughs> อะไรวะเกมนี้มีแต่คนเปรี้ยว เอาว่ะเทลตายอีกแล้วเหรอ เทลไปโดนอะไรตอนไหนวะ อะไรสดิตตัวปลอมมาหรือเปล่าเราอะ1-1หรือเปล่า1-1หรือเปล่า1-1หรือเปล่าเราอะ1-1หรือเปล่าเรา เรียบร้อยนะหลับไปก่อนนะฮะเจ็บๆนะเจ็บๆเกมนี้ลุงไม่มีคำว่า assist นะ <laughs> ไม่มีคำว่า assist นะ 11-1-0 ยังไงหิวข้าวเอาต้มโจ๊กไปกิน เฮ้ยสวย สวยโอมาโอมาอยากกลับบ่อ เออ <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันมาจัดเลยเว้ยจะร้องไห้แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะขี้มูกโป่งไหลแล้ว สวยงามนะฮะเฮ้ยสนิทตัวปลอม เออ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยโคตรบ้าคิวเทลตายเท่าไหร่เทลตาย9แล้วเอาให้12ทันไหมเนี่ยอย่าตีอย่าตีเอาเทล12ตัวอุ้ยมานาหมดชิบหายแล้ว <laughs> มานาพี่หมด เดี๋ยวไปเติมมานาแป๊บได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาเทลหน่อยดิ ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็นไม่รีบไม่รีบเราเป็นคนใจดีเราต้องให้โอกาสฝั่งนู้นบ้างเขาเรียกว่า ทรมานนะไม่ใช่เขาเรียกว่าให้โอกาสไม่ได้ทรมานเลยนะเนี่ยถ้าแพ้ขึ้นมานี่จะเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยทางนู้นน่ะม้าโดนละม้าโดนเล่นละ เรียบร้อยโอมาเทลกี่ตัวแล้ววะเทล10ตัวแล้วเว้ย <laughs> โอเคเทลหลับกดดันกดดันอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว <laughs> 12ตัวเทลต้องครบโหลเทลมันหิวข้าวเอาเทลมัน1โหลระหว่างนี้เราไม่ต้องตี creep นะเราตีคนอย่างเดียวพอแก๊กดึงมากินพอ อย่าเผลอตีป้อมนะเทลอีก10วิใจเย็น เทลจะเกิดแล้วแก๊กเอ้ยสวย <laughs> จบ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 หิวข้าวจังเลยอ่ะหิวข้าวจัดอยากกินกระเพราไก่ไข่ดาวกระเพราหมูกรอบไข่ดาวส่งเทลไปกินต้มยำ <laughs> อยากให้กินข้าวหรือแค้นอะไรใครแค้นไม่มีนะพูดไปเรื่อย